สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องแอมมี่&โกมิน Family ครับผมมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ โกมินมีเป็นช่วง แม่บ้านอยากลองครับผม มื้อนี้ครับแม่บ้านโกมินครับสิมาเฮ็ดขนมสู่พี่น้องกินครับเมนูง่ายๆครับพี่น้องเมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆตามสไตล์โกมินคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นสิเฮ็ด ขนมเอแคลร์ครับพี่น้องเทื่อแรกเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นจังใดเฮาไปเบิ่งวัตถุดิบของ การเฮ็ดขนมเอแคลร์แล้วครับพี่น้องครับไปเลยครับพี่น้องครับนี่คือสูตรแป้งนะครับเนาะที่แม่บ้านของโกมินเตรียมไว้ครับผมใส่มื้อนี้ครับ ก็สิมี น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่า250กรัมครับ แป้งเค้กครับ แป้งเค้ก125กรัมครับ ผงฟู1/2ช้อนชาครับผงฟูนะครับเนาะ สิมีเนยครับ เนยแบบสูตรเค็มนะครับเนยชนิดเค็ม125กรัมเนาะครับเนาะแล้วก็ไข่ไก่3ฟองครับผม ผงวานิลาอีกครับผงวานิลาอย่าลืมเลยครับให้หอมๆครับผงวานิลา1/4ช้อนชาครับผม
ขั้นตอนการเฮ็ดแป้งเนาะค่ะก็สิมีน้ำ250กรัม แล้วก็ใส่เนย125กรัมนะคะคน
คนให้เข้ากัน
แม่น
อ๋อ ลุยลุยลุย
ค่ะพอเราละลายเนยแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็ท่าให้เนยมันเดือดเนาะค่ะแล้วเราก็จะใส่แป้งเค้กลงไปเนาะค่ะ
ลงไปคนใส่กันนำกันแม่นบ่ครับ
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเนาะ
พอเนยเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็จะใส่แป้งเค้กที่เราผสม ผงฟูลงไปแล้วเนาะค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันเนาะค่ะเนาะ คนจนกว่าแป้งมันจะสุกค่ะ ค่ะพอแป้งเราสุกแล้วแป้งเราก็สิมีหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะต่อไปเราก็สิใส่ผงวานิลาลงไปเนาะค่ะประมาณ1/4ช้อนชาเนาะค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็สิปิดไฟเลยเนาะค่ะเนาะ
โอเคครับปิดไฟเลยครับ
ตอนนี้เนาะค่ะเราก็จะใส่ ผงวานิลาลงไปเนาะค่ะ
อัตราส่วนก็เท่าใดก็ครับ
1/4ค่ะ1/4ช้อนชา
1/4อ๋อ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อครับสูตรง่ายๆครับ มื้อนี้แม่บ้านโกมินลงมือเองเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะเราก็จะตีแป้งเนาะค่ะเพื่อที่จะลดความร้อนของแป้ง ก็จะตีประมาณนึงนะคะแล้วเราก็จะ ตอกไข่ลงขั้นตอนการใส่ไข่ก็คือใส่ทีละฟองนะคะ
ฟองแม่นบ่ครับไข่นี่ครับ
แม่นค่ะ ใส่แล้วเราก็ตีเนาะค่ะ ตีมันเข้ากัน ตีประมาณนึงเราก็ตอกไข่ฟองที่สองลงไปเนาะค่ะ แล้วก็ตีค่ะ ไข่ฟองสุดท้ายเนาะค่ะ ค่ะพอเราผสมแป้งแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็สิมา กรอกแป้งใส่ถุงบีบเนาะค่ะ กรอกลงไปเลย
หอมขนาดพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดครับ เฮ็ดเทื่อแรกเด้อครับนี่เด้อครับผิดพลาดประการใดก็ ต้องลองครับ สิออกมาในหน้าตาแบบใดครับเนาะช่วงแม่บ้านอยากลองครับ ฝากติดตามมาเด้อครับแม่บ้านเพิ่นก็สิเฮ็ดมาเรื่อยๆครับ ผิดพลาดประการใดก็พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับเด้อ
เต็มมันเนี่ย เต็มถุง
ใส่ไปเลย
มาค่ะพอเฮาบีบแล้วเนาะค่ะเฮาก็สิเอาเข้าเตาอบเด้อค่ะ มาเลยค่ะ เอาเข้าเตาอบกันเลย
วอร์มเตา
วอร์มเตาเสร็จแล้ว วอร์มเตาที่190องศา เป็นเวลา20นาทีเด้อค่ะ
เข้าเตาเลยครับ
พอเอาเข้าเตาแล้วเนาะค่ะเฮาก็จะอบอยู่ที่ประมาณ15-20นาทีนะคะ แล้วก็สังเกตสีแป้ง ถ้าคิดว่าแป้งสุกเฮาก็ โอเคเลยค่ะ ต่อไปเฮาก็สิไปเฮ็ด ใส่ครีมเนาะค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการเฮ็ดครีมนะคะเราจะใส่น้ำเปล่า380กรัมข้นจืดอีก380กรัมเนาะค่ะ หลายเด็ด แล้วก็น้ำตาลทรายอีก145กรัม
เอาห่างๆดิ คนให้เข้ากันบ่
แม่นค่ะ คนให้เข้ากันก่อนเนาะค่ะ นี่ก็ใส่ แป้งข้าวโพดอีก55กรัมเด้อค่ะ เราก็ใส่ไข่ไก่ฟองหนึ่งเด้อค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อน หม้อน้อยโพด
แม่นอยู่ข้อยว่านี่
ค่ะ ก็จะตั้งไฟอ่อนๆเนาะค่ะ พอให้แป้งมันสุก จะคนไปเรื่อยๆเด้อค่ะ เพื่อที่บ่ให้แป้งมันไหม้ ค่ะ ครีมเราก็เริ่มเหนียวได้ที่แล้วเนาะค่ะ แป้งก็สิสุกแล้ว เราก็สิใส่ เนยลงไปค่ะ โอ้ ไปจักหน่อยค่ะ คนให้เข้ากันจักหน่อยค่ะ เราก็สิปิดไฟเนาะค่ะ เราก็สิ นำไปบีบใส่กับแป้งเราเด้อค่ะ
ครับพี่น้องบัดที่นี่เนี่ยครับหน้าตาการอบออกมาเรียบร้อยแล้วครับ สีสันก็ได้การอยู่ครับ อันนี้ก็เทื่อแรกครับพี่น้องเอ้ย พอไปวัดไปว่าได้อยู่ บัดที่นี่ต่อไปนี่ใส่ไส้ครับ บัดนี้ ในบ้านโกมินเพิ่นสิใส่ไส้เด้อครับใส่เฮากันครับ
นี่ค่ะ
นี่นะจะบีบบัดที่นี่บีบใส่ แป้งเขาเลยครับแป้งที่เราอบมานะครับ ครับนี่คือใส่ไส้นะครับ ใส่ไปแล้วบีบไปเลยครับแม่บ้านครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอแคลร์ครับ สูตรแม่บ้านของโกมินครับใส่หอมๆ แป้งกรอบๆครับพี่น้องครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฝากผลงานแหน่เด้อครับเด้อช่วงแม่บ้านอยากลองครับพี่น้องครับจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อติดตามครับ ในช่องแอมมี่&โกมิน Family ครับพี่น้องครับช่วงใหม่ตอนใหม่ครับพี่น้องครับแม่บ้านอยากลอง EP 1แล้วก็สิมี EP ต่อๆไปครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ โกมินและก็แม่บ้านครับ ขอตัวไป ลองเอแคลร์ด้วยฝีมือเจ้าของแหน่เด้อครับสวัสดีครับ